ด่วนระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเกี่ยวข้าวหนีน้ำกันจ้าละหวั่นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งช่วยเหลือในหลายพื้นที่ โดยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับภาพข่าวแรกได้เกิดน้ำท่วมน้ำหลากที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับ ไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจของบริเวณเมืองเบตงจังหวัดยะลาโดยนะครับถนนได้เปลี่ยนเป็นคลองภายในพริบตานะครับรวมถึงในหลายพื้นที่ได้จมอยู่ใต้บาดาลร้านค้าร้านขายได้รับความเสียหายกันทั่วหน้าขนของหนีน้ำไม่ทันนะครับน้ำมาเร็วมากเลยนะครับขอบคุณภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนอกจากนั้นแล้วยังมีรายงานข่าวโดยเมื่อวานนี้ได้มีน้ำท่วมขังบริเวณถนนสระบุรีหล่มสักขาขึ้นเพชรบูรณ์ตั้งแต่แยกโตโยต้าไปจนถึงปั๊มปตท. โดยมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเต็มพื้นที่ทั้งฝั่งขาขึ้นนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับขอบคุณภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนอกจากนั้นแล้วที่บริเวณถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์มุ่งหน้าสุพรรณบุรีบริเวณหลักกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดมีน้ำท่วมขังบริเวณผิวการจราจรนะครับรถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้แต่สัญจรผ่านไปมาด้วยความยากลำบากขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ต้องสัญจรผ่านบริเวณเส้นทางดังกล่าวขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณเส้นทางดังกล่าวด้วยนะครับขอบคุณภาพข่าวจากคุณเกษตรกรวันหยุดนอกจากนั้นแล้ว ยังเกิดน้ำท่วมน้ำหลาก ทะลักเข้าท่วมบริเวณบ้านกู่ห่อสามัคคี จากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปริมาณน้ำจากลำน้ำแม่กลางเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทะลักเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนราษฎรของพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณกู่ห่อสามัคคีหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดตำบลบ้านหลวงนะครับภาพความเสียหายก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพข่าวจากเทศบาลตำบลบ้านหลวงอินทนนท์นอกจากนั้นแล้วในหลายพื้นที่ยังเกิดน้ำท่วมขังอย่างต่อเนื่องจากปริมาณฝนจากน้ำเดิมรวมถึงจากร่องมรสุมและพายุเตี้ยนหมู่เดิมที่น้ำยังคงท่วมอยู่รวมถึงนะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ก็ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตเพราะนะครับในระยะนี้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้ว พื้นที่ทางการเกษตรในหลายพื้นที่ก็ยังจมอยู่ใต้บาดาลคงต้องเร่งนะครับในการเก็บเกี่ยวแข่งกับน้ำที่เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากคุณเชิดชัยคนคุ้มโนน นอกจากนั้นแล้ว ทางด้านของการช่วยเหลือของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เมื่อวานนี้ สามสิบ ตุลาคม ด้านศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตหนึ่งปทุมธานี ได้จัดเจ้าหน้าที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำในอัตรา สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาที บริเวณประตูน้ำศาลเจ้าคู่ หมู่ที่สิบ ตำบลท่าตลาด อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม บริเวณแม่น้ำท่าจีน ที่เอ่อล้นตลิ่งในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้ว ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตหก จังหวัดขอนแก่น เมื่อวานนี้ สามสิบ ตุลาคม ได้ปฏิบัติการคลี่คลายสถานการณ์อุทกภัย ในบริเวณจังหวัดมหาสารคาม โดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสี่ นิ้ว เพื่อเร่งสูบระบายน้ำท่วมขัง ในพื้นที่ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และนะครับในขณะนี้เหนือเขื่อนเจ้าพระยา ป่าสัก ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ระดับน้ำทางตอนล่าง ทยอยลดลงประมาณ สิบถึงห้าสิบหก เซนติเมตรตามลำดับ ปริมาณน้ำในพื้นที่ทางตอนบนของแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ทยอยลดลงตามลำดับ ยังคงเดินหน้าใช้ระบบชลประทาน เร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็วที่สุด ด้านนายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน ได้เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ สามสิบ ตุลาคม ปริมาณน้ำจากทางตอนบนของลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำป่าสักทางตอนล่าง ทยอยลดลงตามลำดับ โดยนะครับเช้าของเมื่อวานนี้ที่สถานีวัดน้ำท่าสี่สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์ มีระดับน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก่อนที่จะไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท ที่มีปริมาณน้ำไหลผ่านลดลง เหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาทยอยลดลงจากวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ที่บริเวณอำเภอเมืองสิงห์บุรี ระดับน้ำลดลง สิบหก เซนติเมตร อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ระดับน้ำลดลง สิบเอ็ด เซนติเมตร ในขณะที่คลองชัยนาทป่าสักยังคงรับน้ำที่ประตูน้ำมโนลม ในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ด้านลุ่มน้ำป่าสัก เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ลดการระบายน้ำลง เหลือ สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในขณะที่แนวโน้มน้ำไหลเข้าอ่างลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้พื้นที่ด้านท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีระดับน้ำลดลงจากวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมดังนี้ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ระดับน้ำลดลง ห้าสิบหก เซนติเมตร อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ระดับน้ำลดลง สี่สิบห้า เซนติเมตร อำเภอเมืองสระบุรี ระดับน้ำลดลง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง สอง เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับน้ำลดลง สามสิบ เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่ง เมตร ห้าสิบห้า เซนติเมตร ส่วนที่เขื่อนพระรามหก ได้ควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่าน ลดลงเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมกับปรับการระบายน้ำเข้าคลองระพีพัฒน์ตามศักยภาพของคลอง โดยไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ริมคลอง เพื่อแบ่งเบาปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งทางด้านกรมชลประทานจะใช้ระบบชลประทานทั้งสองฝั่ง พื้นที่ทางตอนล่างนะครับเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็ว โดยนะครับรวมไปถึงในด้านของการใช้ประตูระบายน้ำจากคลองลัดโพ อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเร่งระบายน้ำในช่วงที่น้ำทะเลลดลงด้วยนะครับ ทั้งนี้ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยายังคาดการณ์ว่าในวันนี้นะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ จากบริเวณประเทศจีน แผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออก พัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทย ประเทศไทยยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องในระยะนี้ โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมชลประทาน ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ประกอบกับจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทย จะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น และฝนตกหนักจะในบริเวณภาคใต้ ในด้านของฝนในวันนี้นะครับ จากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา ได้แจ้งเตือนบริเวณภาคเหนือ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคกลางฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนนะครับฝนตกหนักที่จะเพิ่มเข้ามาในวันนี้ จะมีที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่วนจะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองโดยส่วนมาก จะเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองส่วนมาก จะเน้นบริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนม เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ พังงา ตรัง และสตูล ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่นะครับในวันนี้ ส่วนนะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ในระยะนี้บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยนะครับ รวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่า ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โดยนะครับในขณะที่มีฝนตกฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านนะครับ ดูแลในด้านของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด รวมถึงนะครับ งดการใช้อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดนะครับ และอันตรายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ด้วยความห่วงใยจากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือในด้านของฝนที่จะเข้ามานะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ